นายนบเป็นหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้านหนองยายอิดออด เขามีหน้าตาหล่อเหลาเอาการ หุ่นดีและกำยำ กล้ามเป็นมัด จนสาวๆในหมู่บ้านหลายคนต่างหมายปอง อยากได้นายนบไปเป็นคนรัก จนเข้ามาทอดสะพานให้อย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่เขาเองก็ยังเลือกไม่ถูกว่าจะตกลงปลงใจกับใครดี จนกระทั่งวันหนึ่ง นายนบได้มาเจอกับนางบัวผัน เธอเป็นสาวงามที่อาศัยอยู่แถวชายป่า เขาได้เจอกับนางบัวผันโดยบังเอิญ ในขณะที่กำลังผ่านไปทางนั้นพอดี จึงรู้สึกถูกชะตาต้องใจหญิงงามคนนี้เป็นอย่างมาก นายนบจึงแซงทำทีเข้าไปตีสนิททำความรู้จัก น้องเป็นคนแถวนี้เหรอจ๊ะ ทำไมพี่ชายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยล่ะ ใช่จ้ะ ฉันอยู่แถวชายป่า พี่ชายมาทำธุระแถวนี้เหรอจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ วันนี้พี่มาเก็บสมุนไพรในป่านะ แต่เห็นท่าว่าคงจะต้องมาแถวนี้บ่อยๆซะแล้ว ทำไมล่ะจ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าในป่าแถวนี้มีสมุนไพรเยอะขนาดนั้น นึกว่ามีแต่ต้นไม้ใบหญ้าธรรมดาทั่วไปซะอีก อ๋อ ที่ว่ามาบ่อยๆ ไม่ใช่มาเก็บของหรอกจ้า แต่พี่จะมาพบหน้าน้องสาวนั่นแหละ น้องสาวนั้นงามนัก พี่อยากจะผูกสัมพันธ์ด้วย เมื่อเจอลูกหยอดคำหวานจากชายหนุ่มเข้าไป นางบัวผันก็อายทั้งขวยเขิน เธอเองก็รู้สึกหวั่นไหวเหมือนกัน ครั้นพอได้ทำความรู้จักและพูดคุยกันได้สักพักหนึ่ง เขาก็เริ่มสอบถามถึงเรื่องราวประวัติของแม่บัวผันคนงามคนนี้ และก็ได้รู้ว่านางบัวผันนั้นอาศัยอยู่กับป้าของนางที่มีชื่อว่าบัวไร พ่อแม่ของนางบัวผันนั้นตายจากไปเนิ่นนานแล้ว แต่นางบัวผันก็ได้นางบัวไรผู้เป็นป้า ซึ่งเป็นสาวแก่ขึ้นคานไม่มีผัว คอยเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่นางบัวผันยังเด็ก จนกระทั่งเป็นสาวแรกแย้ม น้องบัวผันจ๊ะ เราเองก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว พี่นบขอเข้าไปกินข้าวกินปลาที่บ้านน้องได้ไหมจ๊ะ พี่อยากจะสนิทกับครอบครัวของน้องบัวผันด้วยนะจ๊ะ ฉันเองก็อยู่กับป้าบัวไรนะจ๊ะพี่ เขาเลี้ยงฉันมาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว แล้วก็ห่วงฉันมากด้วย ฉันคงจะต้องถามป้าก่อนนะ อย่างนั้นก็ได้จ้ะ น้องว่ายังไงพี่เองก็ว่าตามทั้งหมด ขอแค่น้องบัวผันบอกมาก็พอจ้ะ ได้จ้ะพี่ ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะที่เข้าใจฉัน ด้วยความที่นายนบนั้นชอบนางบัวผันมาก เขาจึงพยายามตามไปหานางบัวผันถึงที่บ้าน และก็จีบนางบัวผันมาโดยตลอด แต่ก็ถูกนางบัวไรที่เหมือนจะคอยกีดกันนายนบเสมอมา ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นายนบตั้งใจจะเอาของมาฝากนางบัวผัน แต่ก็บังเอิญได้เจอนางบัวไรเข้าซะก่อน นี่เอ็งมาหาหลานข้าอีกแล้วหรือ จ้ะป้า น้องบัวผันอยู่บ้านใช่ไหมจ๊ะ ป้าช่วยเรียกให้ฉันสักหน่อยสิ ฉันเอาขนมมาฝาก ฉันซื้อมาฝากจากตลาด เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ ฉันอยากให้น้องบัวผันได้ลองชิมดูนะ เห็นจะไม่ได้หรอก นางบัวผันน่ะข้าใช้ให้มันไปธุระที่อื่น วันนี้มันไม่อยู่บ้านหรอกนะ ธุระที่ไหนละจ๊ะ ป้าบอกฉันหน่อยจะได้ไหม ฉันจะได้ไปตามหาน้องบัวผันแล้วจะมาส่งที่บ้านให้ เอ๊ะ เอ็งนี่เซาซีจริง ข้าบอกไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิวะ เอ็งอย่ามาถามให้มากเรื่องเลย ส่วนขนมของเอ็งเอ็งก็เอากลับไปซะด้วยนะ นายนบเดินกลับบ้านพร้อมอาการคอตก เพราะนางบัวไรคอยแต่กีดกันเขากับนางบัวผันมาตลอด ส่วนสาเหตุที่นางบัวไรต้องมาคอยกีดกันนายนบนั้น เนื่องจากว่านางบัวไรนั้นเป็นห่วงหลาน กลัวว่านายนบจะมาหลอกหลานสาวของตน พร้อมทั้งยังได้เตือนหลานสาวตัวเองด้วยว่า หากจะคบใครก็ให้ดูดีๆ เพราะผู้ชายบางคนนั้นไว้ใจได้ยาก ตอนแรกที่ยังไม่ได้ตัวก็พยายามไม่ว่าจะทางไหน แต่สุดท้ายเมื่อได้สมใจแล้วก็จะตีตัวออกห่าง นางบัวผันรับคำนางบัวไรเป็นมั่นเหมาะ เพราะเธอเองก็เป็นหลานที่เชื่อฟังป้ามากเช่นกัน บัวผันเอ้ย ป้าถามจริงๆเถอะนะ เอ็งมีใจให้นายนบไอ้หนุ่มนั่นบ้างไหม ฉันเองก็ยังไม่แน่ใจมากหรอกจ้ะป้า เช่นนั้นก็ดีแล้ว ผู้ชายคนนี้ป้าไปสืบดูแล้ว มีแต่สาวๆมาชอบ ป้าน่ะก็ไม่อยากให้เอ็งต้องมาเสียใจทีหลัง อย่างนั้นหรอกนะจ๊ะป้า แล้วฉันต้องทำยังไงดีละจ๊ะ ป้าช่วยบอกฉันทีสิ วันหลังถ้ามันมาหาเอ็งอีก เอ็งก็เฉยๆเอาไว้ เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอ็งเอง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่ว่านายนบจะพยายามเท่าไหร่ เขาเองก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนางบัวผันนั้นไม่คืบหน้าสักที จนวันหนึ่งเขาเกิดความรู้สึกท้อแท้มาก จึงหาทางออกโดยการไปดื่มสุราจนเมาไม้ ทำไมวะ ทำไมน้องบัวผันถึงดูห่างเหินจากข้า และนางป้าตัวดีก็ยังมาคอยกีดกันซะอีก นายนบรำพึงรำพันอยู่คนเดียวด้วยความเมาไม้คิดวนไปมาเรื่องของนางบัวผันว่าจะต้องทำยังไงดี และเมื่อนายนบเมาจัดแล้ว แน่นอนว่าในจังหวะนั้นเขาไม่มีสติในการยั้งคิดผิดชอบชั่วดีต่างๆ เอาแต่คิดไปคิดมาเกี่ยวกับการที่จะได้นางบัวผันมาเป็นเมีย จากนั้นเขาจึงคิดแผนการที่จะรวบหัวรวบหาง เอานางบัวผันมาเป็นเมีย โดยการที่จะลักลอบเข้าไปปีนบ้านของนางบัวผัน แล้วหวังขืนใจจับทำเมียให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป เอาวะไอ้นบเป็นไงเป็นกัน ดูสิว่าเราได้เป็นเมียเราแล้วป้าบัวไรจะว่ายังไงนายนบพูดกับตัวเองพร้อมกับออกเดินทางพร้อมใจที่แน่วแน่ตั้งใจจะเผด็จศึกชิงความสาวของนางบัวผันให้จงได้ คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดนายนบเดินโซซัดโซเซมาจนถึงบ้านของนางบัวผันซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวปีนเข้าได้ไม่ยากด้วยทักษะที่มีเขาจึงทำการงัดหน้าต่างแล้วปีนเข้าไปอย่างเงียบๆเห็นเงาตะคุ่มว่ามีหญิงสาวนอนอยู่นายนบดมกลิ่นแล้วก็รู้ว่านี่แหละสาวงามที่เขาหมายปองอยากจะได้เป็นเมียเสียเหลือเกินเขาเริ่มเอามือคลำเบาๆทั้งสวดทรงองค์เอวของเธอมันช่างสะท้านใจอยากที่จะถอนตัวกลับแถมสาวเจ้าก็นอนหลับสนิทไม่ร่วงรู้เลยว่ากำลังมีชายหนุ่มหวังจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายเจ้าหล่อน มาเป็นเมียพี่นบเถอะนะจ๊ะ พี่นบรอเวลานี้มานานแล้ว น้องช่างสวย หอมเหลือเกิน ว่าแล้วนายนบจึงจัดการยัดเยียดความเป็นผัวให้กับสาวเจ้าโดยไม่ทันได้ดูให้แน่ชัดว่าจริงๆแล้วหญิงสาวที่นอนอยู่ไม่ใช่นางบัวผันแต่กลับเป็นนางบัวไรหญิงแก่สาวเทือขึ้นคานคนที่ทั้งเกลียดและกีดกันเขานั่นเอง โอ้ย หอมที่สุดคนสวยของพี่ พี่มีความสุขจริงๆนายนบรำพึงรำพันออกมาอย่างคนที่เมาไม้ไร้สติ ทางด้านนางบัวไรเองเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยสัมผัสผู้ชายมาก่อนและกำลังนอนหลับอยู่อย่างเคลิบเคลิ้มในห้วงนิทราเมื่อเจอหนุ่มอย่างนายนบเข้าไปจับโน่นสัมผัสนี่ก็ถึงกับใจอ่อนระทวยสมยอมนายนบเสียดื้อๆไม่ส่งเสียงร้องเอะอะโวยวายแต่อย่างใด และเมื่อถึงตอนเช้านายนบตื่นขึ้นมาจากที่เมาไม้จัดตอนนี้กลับได้สติแล้วเขากลัวว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวจึงรีบปีนหน้าต่างแล้วกระโดดหนีออกไปอย่างเงียบๆเพื่อตั้งสติ แต่ก็ยังไม่ได้หันไปดูว่าผู้หญิงที่นอนอยู่นั้นเป็นใครกันแน่เพราะหมายใจว่าอย่างไรเสียก็เป็นนางบัวพันธุ์อย่างแน่นอน นายนบถึงกับเอาไปเพ้อรำพันจินตนาการถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่แม้ว่าจะเข้าไปปลุกปล้ำสาวเจ้าแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปดี ขณะเดียวกันทางด้านนางบัวไรเองก็เช่นเดียวกันนางเองก็รู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้บอกใครถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งยังรู้สึกติดใจนายนบจึงได้ทำการแอบส่งจดหมายไปหาเพื่อนัดหมายให้นายนบมาหาใหม่เพราะตัวเองก็เข้าใจผิดว่านายนบนั้นเข้าหาตัวเองทึกทักไปเองว่าจริงๆแล้วนายนบไม่ได้ชอบหลานแต่กลับชอบตนเองซะอย่างนั้น ในเนื้อหาใจความของจดหมายนั้นมีว่า พี่นพที่รักของน้อง น้องคิดถึงพี่เหลือเกิน แต่น้องอายเกินกว่าที่จะเปิดเผย ถ้าพี่นั้นมีใจตรงกัน น้องอยากให้พี่มาหาอีกในคืนนี้ จากนั้นนางบัวไรก็ไม่ได้ลงชื่อ เพราะเนื่องจากกลัวว่า หากจดหมายถูกเปิดเผยออกไปจะกลายเป็นว่าเธอนั้นทำเรื่องเสื่อมเสียน่าอับอาย ส่วนทางด้านนายนพเองก็คิดเองไปไกลเหมือนกันว่าเป็นนางบัวผัน เมื่อได้รับจดหมายเขาก็ดีใจมาก หมายมั่นตั้งใจว่าตกดึกคืนนี้จะย่องเข้าไปหานางในฝันของเขาอีกครั้ง ครั้นตกดึกแล้วนางบัวไรก็ปิดไฟมืด เพราะอายเกินกว่าจะสู้หน้า ด้านนายนพปีนเข้าหาถึงห้องก็ไม่ฟังอะไร พุ่งตรงเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยง นัวเนียกันอีกวัน หอมจังเลยที่รักของพี่ พี่คิดถึงน้องเหลือเกิน น้องก็คิดถึงพี่นพจ้า ตั้งแต่คืนนั้นน้องนอนไม่หลับอีกเลย คิดถึงพี่ตลอดเวลา งั้นขอพี่มาหาน้องทุกคืนจะได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะพี่ พี่มาหาน้องได้ตลอด น้องรอพี่ทุกคืนเลยจ้า เอ แต่ว่าพี่อยากมาหาน้องตอนกลางวันบ้างจะได้ไหมจ๊ะ อย่าเลยจ้ะพี่ เราคบกันแบบนี้แหละดีแล้ว น้องไม่อยากให้คนอื่นเขาครหานะจ๊ะ และด้วยความที่ทั้งรักทั้งหลง ซุ้มเสียงจะใช่หรือไม่ก็ไม่ได้ตั้งใจฟังกันแล้วนายนพจึงจำยอมและแอบย่องไปหานางในฝันของเขา ซึ่งคิดว่าเป็นนางบัวผัน แต่ว่าแท้จริงแล้วเป็นนางบัวไรมาตลอด หนำซ้ำยังทำแบบนี้เป็นประจำทุกค่ำคืน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น เมื่อไรก็ตามที่เขาเจอหน้านางบัวผันในช่วงเวลากลางวัน ทุกครั้งที่เขาจะเดินเข้าไปหาเพื่อทักทายเธอ สาวเจ้ากลับมีท่าทางหมางเมินไม่ใส่ใจ เหมือนในยามค่ำคืน ชวนให้นายนพงุนงงยิ่งนัก อย่างเช่นวันนี้ เมื่อนายนพบังเอิญเจอนางบัวผันที่ตลาด ชายหนุ่มจึงตรงเข้าไปทักทายเจ้าหล่อน สวัสดีจ้าบัวผัน วันนี้มาซื้อของที่ตลาดนะจ๊ะ น้องจะกลับตอนไหนล่ะ เดี๋ยวพี่นพจะเดินไปส่ง ไม่ต้องหรอกจ้า ฉันกลับเองได้ พี่ไม่ต้องลำบากหรอก อะไรกันน้อง พี่ไม่ลำบากตรงไหนเลย พี่อยากไปส่งที่รักของพี่ พี่นพเป็นห่วงนะจ๊ะ อะไรกันพี่ มาที่โรงที่รักอะไร พี่เอาอะไรมาพูดนะ คนอื่นได้ยินจะเข้าใจผิดเอาได้นะ เข้าใจผิดก็ไม่เป็นไร เพราะพี่นพก็หวังใจจะมาขอบัวผันเป็นเมียอยู่แล้ว อะไรกันพี่ มาขออะไร เพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้ว ฉันไม่แต่งงานกับพี่หรอกนะ ฉันน่ะชอบคนอื่นไปนานแล้ว พี่เลิกยุ่งกับฉันซะเถอะ นายนพเมื่อได้ฟังก็งงมาก เพราะตอนกลางคืนก็ยังคุยกันดีๆอยู่เลย แต่ทำไมยามนี้ถึงเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงเพียงนี้ และยังบอกว่าเธอนั้นจะไปชอบคนอื่นอีก เขาจึงเกิดความร้อนใจมาก นายนพรีบกลับไปบ้านแล้วก็ไปบอกกับพ่อและแม่ว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า ฉันชอบผู้หญิงอยู่คนนึง พ่อกับแม่ไปสู่ขอให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ เอ็งมีคนที่หมายตาแล้วเหรอเจ้านบ มีแล้วจ้ะ คนนี้ฉันรักมากเธอเป็นคนดีพ่อกับแม่ต้องชอบแน่ๆเลยจ้ะ เอาเถอะลูก ลูกชอบใครแม่ก็ชอบด้วยทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะยกญาติพี่น้องของเราไปเลยดีกว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง อย่างนั้นเหรอจ๊ะ แล้วแต่แม่จะจัดการเลยจ้ะ นายนบดีใจกระโดดลิงโลดเมื่อได้ยินว่าพ่อกับแม่เห็นด้วยทางบ้านของนายนบจึงรีบจัดเตรียมสินสอดทองมั่นพร้อมทรัพย์สมบัติทั้งหลายเพื่อจะไปสู่ขอเมียให้กับลูกชายคนเดียวของตระกูล ว่าแล้ววันรุ่งขึ้นทั้งพ่อแม่พี่น้องและตระกูลของนายนบก็เดินทางจากบ้านตัวเองตั้งขบวนขันหมากถือกล้วยอ้อยแก้วแหวนเงินทองหอบทรัพย์สินใส่ถุงทั้งหมดที่มีหวังใจจะไปสู่ขอสาวให้ลูกชาย จนเดินทางมาถึงหน้าบ้านของนางบัวผันและนางบัวไร เวลานั้นนางบัวไรผู้เป็นป้านั้นไม่อยู่เพราะออกไปทำธุระที่ตลาดในบ้านจึงเหลือเพียงนางบัวผันคนเดียวเท่านั้น ครั้นนางบัวผันเปิดประตูออกมาเจอขบวนขันหมากก็ตกใจเป็นอย่างมาก บัวผันมาแล้วหรอหรือ ป้าบัวไรอยู่ไหม วันนี้พี่พาพ่อและแม่มาสู่ขอน้องไปเป็นเมียพี่นะจ๊ะ ป้าบัวไรไม่อยู่หรอก แต่ถึงอยู่ฉันก็ไม่แต่งงานกับพี่อยู่ดีพี่พาพ่อแม่พี่น้องของพี่กลับไปเถอะ น้องอย่าตัดความสัมพันธ์กับพี่เลย มาถึงป่านนี้แล้วน้องไม่ต้องอายอะไรอีกแล้วล่ะจ้ะ ฉันไม่ได้อายอะไรหรอกนะพี่ พี่เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้ว อีกอย่างฉันก็บอกพี่ไปแล้วว่าฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วพี่จะยกขันหมากมาสู่ขอฉันอีกทำไมเล่า ด้านนายนบเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกโมโหที่นางบัวผันเป็นคนกลับกลอกกลางคืนทำอีกอย่างส่วนกลางวันกลับมีพฤติกรรมอีกอย่างเขาจึงโพล่งออกไปว่า น้องจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะเพราะเราได้เสียกันหลายครั้งหลายคราแล้ว อะไรนะพี่ พี่เอาอะไรมาพูด กุเรื่องขึ้นมาแบบนี้มันไม่ดีเลยนะจ๊ะ ทั้งนายนบและนางบัวผันต่างก็งงไปไกลตาแตกและในจังหวะที่กำลังโต้เถียงกันอยู่นั้นด้านชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็พากันแห่มาที่บ้านของนางบัวผันเพราะต้องการจะเข้ามาแสดงความยินดีกับนายนบที่ยกขันหมากมาสู่ขอนางบัวผันไปเป็นเมีย รวมทั้งทางด้านนางบัวไรเองก็มาเช่นเดียวกันหลังจากที่เธอเสร็จธุระในตลาดเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นชาวบ้านมารวมตัวกันและหนึ่งในนั้นยังมีนายนบพร้อมด้วยพ่อแม่และขบวนขันหมากอีกด้วย ในจังหวะนั้นเองนายนบก็ได้หันไปเจอนางบัวไรที่เดินทางกลับมาถึงบ้านจึงเอ่ยทักว่า อ้าว ป้าบัวไรมาแล้วอย่างนั้นหรือ วันนี้ฉันพาพ่อแม่แล้วก็เอาขบวนขันหมากมาสู่ขอจ้ะ ส่วนแม่ของนายนบเห็นนางบัวไรที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันจึงเอ่ยปากสำทับว่า เป็นป้าของนางบัวผันอย่างนั้นหรือ ไหนๆก็มาถึงแล้วช่วยชำระความกับหลานสาวสักหน่อยเถอะ วันนี้ฉันพาญาติมาเป็นพยานเพื่อที่จะทำการสู่ขอ แต่ตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้วไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรกันแน่ แล้วมันคืออะไรล่ะ ด้านนางบัวไรเองก็ถามกลับด้วยความสงสัย ก็ลูกชายของฉันมันบอกว่ารักกันกับนางบัวผัน แต่พอเอาขันหมากมาสู่ขอ นางบัวผันเพิ่งบอกว่าไปชอบคนอื่นแล้ว แต่ลูกชายฉันกับนางบัวผันน่ะมันได้เสียกันแล้วนะ นางบัวไรเองได้ฟังก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกแล้วก็หันไปถามหลานสาวของตัวเองว่า บัวผันเองได้เสียกับนายนบงั้นหรือ เปล่านะจ๊ะป้า เรื่องนี้ฉันสาบานได้ฉันไม่เคยมีอะไรกับพี่นบเลย และช่วงหลังฉันก็ไม่เคยเจอเขาอีกด้วย ป้าก็รู้ตอนนี้ฉันคบหาดูใจกับคนอื่นอยู่แล้ว นายนบเองเมื่อได้ยินนางบัวผันพูดแบบนี้ก็รีบตะโกนว่า นี่บัวผัน น้องอย่าเฉยไฉไปหน่อยเลยคืนก่อนพี่ก็ยังปีนเข้าหาน้องที่หน้าต่างนี้อยู่เลย พูดจบนายนบก็ชี้ไปที่หน้าต่างบ้านของนางบัวผันบรรดาญาติและชาวไทยมุงต่างก็มองตามมือที่นายนบชี้ อะอะไรนะ พี่ พี่นบ พี่ปีนเข้าหน้าต่างบานนี้อย่างนั้นหรอกหรือ ก็ใช่นะสิพี่น่ะปีนไปมีอะไรกับน้องอยู่ทุกวี่ทุกวันน้องยังมากล้าพูดโกหกว่าไม่เคยมีอะไรกับพี่อีกหรือ แต่ พี่ ไอ้หน้าต่างที่พี่ชี้ไปเมื่อกี้นี้ มันไม่ใช่ห้องของฉันสักหน่อย แล้วมันห้องใครกันเล่าน้องบัวผันอย่ากลับไปกลับมายิ่งพูดเดี๋ยวน้องก็จะยิ่งอายชาวบ้านนะ ฉันไม่อายหรอกพี่เพราะห้องที่พี่ปีนเข้าไปนะมันไม่ใช่ห้องของฉัน ห้องฉันน่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามโน่น ส่วนห้องที่พี่ปีนนั่นมันเป็นห้องของป้าบัวไร นายนบทำหน้างงๆบัวผันจึงพูดอธิบายต่อว่า ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ลองเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปดูในห้องนั้นสิ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมีแต่ของป้าบัวไรทั้งนั้น ส่วนห้องของฉันอยู่ฝั่งตรงข้าม ฉันนอนคนเดียวทุกคืนไม่เคยมีใครมาหาฉันเลยสักคน คราวนี้ทั้งนายนบพ่อแม่นายนบญาติโกโหติการวมถึงชาวบ้านไทยมุงถึงกับเกาหัวแกรกๆงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ทุกคนจะหันมาทางนางบัวไรอย่างพร้อมเพรียงกัน นายนบล้มแทบจับล้มทั้งยืนแต่ก็ยังไม่วายต้องถามหาความจริงทั้งหมด นั่นมันห้องของป้าบัวไรเหรอครับ ใช่ คนที่เอ็งปีนเข้ามาหาก็คือข้าเองนั่นแหละ อย่าบอกนะว่าที่มาหาทุกคืนเอ็งคิดว่าข้าเป็นบัวผันมาตลอดนะ นายนบทำหน้าเหวออ้าปากค้างนั่นก็ยิ่งแปลว่าเขาเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าหญิงสาวที่เขาเข้าหาและมีอะไรด้วยในยามค่ำคืนเป็นนางบัวไร ไม่ใช่นางบัวผัน หากแค่ผิดฟ้าผิดตัวแต่เป็นหญิงรุ่นราวคราวเดียวกันก็คงจะพอถูๆไถๆไปได้แต่นี่นับอายุแล้วนางบัวไรเองก็ดูท่าว่าจะอ่อนกว่าแม่ของเขาแค่สักสองสามปีเป็นได้ นายนบทั้งอายและหน้าชาไปหมดไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรหันไปเห็นชาวบ้านก็เริ่มป้องปากซุบซิบนินทากันยกใหญ่แม่ของนายนบรีบตัดบทเพราะอยากจะจบเรื่องนี้ เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราขอกลับก่อนก็แล้วกันเพราะสรุปว่าตั้งใจจะมาขอนางบัวผันแต่ถ้าไม่ใช่ก็คงจะต้องขอตัวลากลับ ทางด้านนางบัวไรจึงกล่าวขึ้นมาทันควันว่า ไม่ได้หรอกนะ กำแพงมีหูประตูมีช่องหากเป็นผู้ใหญ่จริงก็ต้องให้ลูกชายรับผิดชอบ เองจะว่ายังไงก็ว่ามาเถอะนางบัวไร แต่เองก็ต้องยอมรับว่าลูกชายข้ามันเข้าใจผิด นางบัวไรสวนกลับทันทีว่า เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกมันก็ไม่เกี่ยวกันเพราะถ้าลูกชายเองไม่ติดใจข้าก็คงไม่คะยั้นคะยอให้เอาขันหมากมาขอหรอกจริงไหม เจอคำนี้เข้าไปด้านพ่อแม่ของนายนบก็เถียงไม่ออกเพราะต่อให้คิดว่าเป็นนางบัวผันแต่ลูกชายตัวเองก็หลงหัวปักหัวปำจนถึงขั้นขอให้มาสู่ขอ นางบัวไรรีบพูดต่อว่า ชาวบ้านเจ้าขา ดูกันเอาเถอะ พ่อแม่และลูกชายบ้านนี้ปีนเข้าหาผู้หญิงแท้ๆแต่ไม่คิดจะรับผิดชอบเจ้าข้าเอ้ย นี่ เอ็งอย่ามากล่าวหาลูกชายข้าแบบนี้นะ เอ็งจะเอายังไงก็ว่ามานางบัวไร แม่ของนายนบเริ่มมีน้ำโหถามกลับด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว คิดเอาเถอะ ข้าเองก็เป็นหญิงโสดแถมไม่เคยมีลูกมีผัวมาก่อน นายนบก็เป็นผู้ชาย ปีนเข้าบ้านข้าโดยที่ข้าเองก็ไม่ได้เชื้อเชิญ ยังไงเสียก็ต้องรับผิดชอบสู่ขอข้าไปเป็นเมีย ชาวบ้านที่นี่ก็ช่วยกันเป็นพยานได้ ข้าเองก็จะไปร้องทางการว่าลูกเองปีนมาทำไม่ดีไม่ร้ายข้าโดยข้าไม่เต็มใจ คราวนี้ทั้งครอบครัวของนายนบรีบหันไปมองชาวบ้านชาวช่องที่กำลังมองดูเรื่องราวผัวผัวเมียเมียด้วยความสนใจใคร่รู้พวกเขาต่างก็พยักพเยิดว่านายนบควรจะต้องรับผิดชอบนางบัวไรแถมไหนๆวันนี้ก็เอาสินสอดทองมั่นมาขนาดนี้แล้วสู่ขอกันไปให้จบๆแม่ของนายนบที่เป็นคนใหญ่คนโตนำซ้ำยังเป็นที่รู้จักกันในหมู่บ้านพอสมควรทั้งเจ็บทั้งอายแต่ก็กลัวจะเสียหน้ากลัวคนไปซุบซิบนินทาว่าลูกชายปีนเข้าหาผู้หญิงแล้วไม่รับผิดชอบจึงต้องสมยอมยกสินสอดทองมั่นพร้อมกำหนดจัดงานแต่งให้กับนายนบและนางบัวไรไปแบบไม่เต็มใจ แล้วเจอกันวันแต่งนะจ๊ะผัวจ๋า ฉันดีใจมากที่ต่อไปนี้เราไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนกันอีกแล้ว นางโบไรพูดตามหลังนายนบในขณะที่เขาเองก็ไม่แม้แต่จะหันมามองทั้งยังรู้สึกอับอายเป็นอย่างมากที่อยู่ๆก็ได้เมียข้ามคืนเป็นหญิงแก่อีกทั้งยังเป็นคนที่ตัวเองไม่เคยชอบมาก่อนเลย จนกระทั่งถึงวันงานแต่งที่นัดหมายนายนบเมาจัดเพราะกินเหล้าย้อมใจที่ตัวเองต้องเข้าพิธีกับหญิงแก่แบบนางบัวไรและยังอายชาวบ้านและสาวๆที่เขาเคยชื่นชอบต่างก็ซุบซิบนินทา ต่อแต่นี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน กินเหล้าให้มันเบาๆหน่อยเถอะลูกเอ้ยไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ยังไงเสียเราก็เป็นลูกผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบเขา แต่ฉันเจ็บใจที่มันหลอกฉันนี่จ้ะแม่ ฉันคิดว่ามันเป็นน้องบัวผันมาโดยตลอดแต่ที่ไหนได้ กลับเป็นป้างำเหงือก แกก็ฉันตั้งหลายรอบ เอาเถอะ ยังไงเสียเองก็อยู่กินกับมันไปก่อนมีโอกาสเมื่อไหร่ก็ค่อยเลิก แม่ว่าอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ก็เออสิวะ ถ้าเราไปเลิกตอนนี้เดี๋ยวจะอายชาวบ้านเขาเปล่าๆเองค่อยไปหาเรื่องเลิกกับมันภายหลังก็แล้วกัน สุดท้ายนายนบก็ต้องจำใจเข้าพิธีแต่งงานกับนางบัวไรหญิงแก่คราวแม่ที่ไม่ว่าจะจับตรงไหนก็ไม่มีส่วนไหนตึงสักส่วนมีแต่ผิวหนังที่ทั้งหย่อนทั้งเหี่ยวยิ่งนายนบมองก็ยิ่งเจ็บใจตัวเองทำไมหนอตอนกลางคืนถึงไม่รู้ สุดท้ายทั้งคู่ก็เข้าพิธีแต่งงานกันจนถึงตอนส่งตัวเข้าหอนายนบที่เมาจัดด้วยพิษของสุราที่กินย้อมใจตัวเองมาก่อนหน้าหลายวันถึงกับเมาจนไม่มีสติต้องประคองกันเข้าเรือนหอเลยทีเดียว ในภวังค์ที่ไม่มีสติด้วยความมึนเมา นายนบกลับคิดถึงนางบัวผันอีกครั้งคืนนั้นก็เป็นเช่นเคยเขาคว้านางบัวไรเข้ามาสวมกอดด้านนางบัวไรเองก็ตามน้ำเพราะอย่างไรเสียนายนบก็คือผัวที่ถูกต้องตามประเพณี ดีเหมือนกันได้มีผัวเด็กตอนแก่ พี่จ๋าน้องหนาวเหลือเกิน พี่กอดน้องแน่นๆเลยนะจ๊ะ ได้จ้า คืนนี้พี่นบจะกอดน้องทั้งคืนเลย คืนนี้นายนบนอนกอดนางบัวไรจวบจนกระทั่งตอนเช้าตื่นขึ้นมาอีกทีได้สติเขาก็พบว่าจริงๆแล้วเขาเองนั่นแหละที่ไม่ดูให้ดีแต่คิดไปคิดมานางบัวไรเองก็มอบความสุขให้เขาโดยไม่ได้ทำอะไรเสียหายติดอย่างเดียวที่ว่าหน้าแก่จนเกินจะรับได้ และนี่ก็คือบทสรุปของผู้ชายเจ้าชู้ที่คิดจะรวบหัวรวบหางผู้หญิงสุดท้ายก็ได้สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการผิดกับนางบัวไรแม้ผัวจะไม่ได้รักตัวเองเลยแต่เธอรู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินที่ก่อนจะตายเข้าโลงก็ยังได้มีโอกาสรู้จักคำว่าผัวกับเขาบ้าง